สวัสดีครับสวัสดีรอบเช้านะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับ ส่งที่ร้านวัสดุนะครับนะครับ วันนี้ก็มาเป็น6พาเลทนะครับอิฐเล็ก3พาเลทนะครับอิฐ4รูก้อนใหญ่3พาเลทนะครับอย่างละครึ่งนะฮะก็มาลงที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ที่อำเภอโนนไทยนะครับ รอบเช้านะฮะ เดี๋ยวจะพาชมนะครับที่ร้านวัสดุนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับร้านวัสดุนะครับ เดี๋ยวจะทำการยกลงนะครับ มา ตอนเช้านี้ก็มีโฟล์คลิฟต์ยกลงให้นะครับ สะดวกนะครับร้านวัสดุนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้เครนยกลงนะครับ ก็เป็นโฟล์คลิฟต์นะครับ สะดวกนะครับนี่ครับก็ทำการลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ใช้โฟล์คลิฟต์นะครับ เป็นการยกลงนะครับเจ้าของร้านใจดีนะครับช่วยเอาโฟล์คลิฟต์ยกลงให้นะครับ ปกติก็ ถ้ามาลงก็จะเป็นเครนยกลงเองนะครับเจ้าของร้านท่านใจดีมากเลยนะครับ ก็ ให้โฟล์คลิฟต์นะครับขับลงนะครับ วางสะดวกสบายง่ายนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 20 นาทีนะครับ ก็ เป็นบางร้านนะครับ บางร้านก็ ต้องให้ยกลงเองนะครับนะครับแต่ร้านนี้ถ้าแกท่านใจดีนะครับ ให้เอาโฟล์คลิฟต์ยกลงนะครับ สะดวกโทรไปบอกเลยครับ เอา ไม่ต้องร้อยผ้ามาก็ได้นะ เอาโฟล์คลิฟต์ยกลงเอานะฮะแกใจดีมากเลยครับ บอกเนิ่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องเอาโฟล์คลิฟต์ยกลงง่าย ๆเลยนะครับ ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้านวัสดุที่อำเภอโนนไทยนะครับ ช่วงเช้านะครับ เป็นอิฐมอญ2รูก้อนเล็กกับ4รูก้อนใหญ่นะครับ มาอย่างครึ่งๆนะครับ ถ้าร้านวัสดุร้านไหนสนใจนะครับ สามารถนะครับสั่งไปอย่างละครึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องสั่งเต็มเที่ยวอย่างละเต็มเที่ยวนะครับอย่างสมมติว่าเอาอิฐ4รูก้อนใหญ่ก็ใช้ประมาณสัก3พาเลท ก้อนเล็กสัก3พาเลทนะครับ อย่างครึ่งๆนะครับ เอามาแบ่งกันขายนะครับ ก็คือส่วนมากร้านวัสดุก็จะเป็นตัว2รูก้อนเล็กนะครับ เป็นตัวขายดีที่สุดนะครับ ตัว2รูก้อนเล็กชาวบ้านก็จะใช้ สอดตาม มุมเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่ครับ2รูก้อนเล็กนะครับ ใช้ดีครับร้านวัสดุขายดีมากเลยครับ ตัวนี้แต่4รูก้อนใหญ่เพราะว่าแกเป็นช่างผู้รับเหมาด้วยนะฮะ แกจะทำเอามาติดไว้ที่ร้านนะครับ แล้วก็แกก็จะมีรถเทียบของแกนะครับ ย้ายไปหน้างานก่อสร้างไซต์งานก่อสร้างของแกนะครับ แกเป็นผู้รับเหมาด้วยนะครับ แกเป็นช่างทำส่วนมากแกจะทำเป็นวัดวารามเป็นโบสถ์อะไรนะฮะส่วนมากแกจะติดไปทางนั้นนะครับ ผม นะครับ นี่เจ้าของร้านใจดีนะครับ ผมให้โฟล์คลิฟต์ยกลงนะครับ ก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ ผมท่านร้านวัสดุหรือหน้างานสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับผม